สวัสดีครับมื้อนี้พบกับช่องพาหาพาม่วน เฮากะสิพามาเฮ็ดเรือคือเก่าล่ะครับมื้อนี้เรือไฟเบอร์เพราะว่าลำนี้ยังบ่แล้วนะครับ ก็ นี่ครับ สิใส่ ไม้ตัวนี้นะครับใส่ท้ายตัวนี้ แล้วก็ ใส่แท่นเครื่อง ประมาณนี้นะครับ แท่นเครื่องเราจะวางแท่นเครื่องนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ด สองอย่างนี่แหละครับ ก็ ค่อยเบิ่งค่อยส้มกันครับบัดนี้ เดี๋ยวผมสิคอยถ่ายไปเรื่อยๆนี่แหละเพราะว่าบ่มีคนมาถ่ายให้นะครับ ครับผมบัดนี้เฮาก็สิ มาใส่แท่นตัวนี้แล้วนะครับผมปาดไปเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็สิวัดจากนี้มา นี่ครับ จากท้ายเรือเข้ามา60เซน จะชนนี่ก็ได้เป็นศูนย์กลางก็ได้ครับแล้วแต่ผู้สิใส่ ตัวนี้ใส่เครื่องใหญ่ก็ได้เครื่องน้อยก็ได้ถ้าซ้ำนี่นะครับ แต่ว่าถ้าตามหลักอีหลีนั่นคือ ถ้าใส่เครื่องใหญ่นะเฮาต้องยับมาอีกจักหน่อย ยับมาจัก70เซนถ้าใส่เครื่องเก่าขึ้นไปนะครับเครื่องเก่าเครื่อง13เครื่อง อันนี้ยับเข้ามาจัก65 70 75ก็ได้ครับแต่ว่าตัวนี้เพื่อเครื่องหน่อย เพื่อเครื่อง6แห้งเครื่อง5แห้งจังซี่นะครับ เราก็ต้องเฮ็ดมาตรฐานไว้นะครับ60เซนจากนี้เข้ามาแล้วก็เฮาสิมาเจาะหูนี่ครับ เจาะหู ข้างนี้2หูข้างนั้น2หูแล้วก็ตีตะปูนะครับ ตีตะปู4ตีตะปู4นี่เพื่อ ให้มันแน่นตะกี้ผมยิงน็อตใส่ไป ถ้าผู้แล่นแห้งๆมันก็ ค้อนมันอยากโยกนะครับบัดนี้ตีตะปู4นี่มันบ่โยกมันหายไปนะครับ สิบ่มีปัญหาเรื่องโยกนะครับบัดนี้ ครับ ตีตะปู4ไปสองฝั่งฝั่งละ2ดอก ตัวนี้เฮาก็ขวนไว้ ตัวนี้ผมบ่ได้ขวน หัวบ่จำปานใดแต่ว่าก็ได้อยู่ถ้าเฮาขวนมันก็จะหายไปนะครับ นะครับถ้าขวนมันสิเป็นแนวนี้ถ้าบ่ขวนมันสิเป็นแนว ครับคือ แล้วแท่นเครื่องนะครับ เหลือ แท่นไม้ตัวนี้ ไม้ตัวนี้นี่ ใส่นี่นะครับ เป็น ไม้ร่องหางเสือ นี่เป็นทาบ้าน ถ้าอยู่อุบลเขาสิเอิ้นค้อนมะกะโลกนะครับ แต่ว่าภาคกลางเขาเอิ้นหางเสือ ตัวนี้ก็เป็นแท่นเครื่อง ครับผมก็จังเบิ่งอีกครับ เดี๋ยวผมตัดตัวนี้ก่อนปาดแล้วแล้วแต่งใส่เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ตีตะปูแล้วครับอันนี้ ตัวนี้เขาใส่เป็นตะปู3นะครับ เพราะว่ามันเป็นค้อนมะกะโลกซื่อๆ ก็เหลือฟังนี่ ถ้ากับขวนคือเก่าแหละครับ เพื่อให้ดอกมันจำ ครับแล้วล่ะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ การใส่แท่นเครื่องกับ แท่นหางเสือนะครับ ก็ ถ้ามักก็จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ ครับผมสวัสดีครับ